Drink, drank, drunk.
Drink, drank, drunk.
Hey, what's up, guys, and welcome to today's episode of English Mun Mun กับ Teacher สลาตันเรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปลกับ English Mun Mun English Mun Mun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า
And today we're going to be talking about one of the most important aspects of English speaking, which is pronunciation. Today we're going to focus on irregular verbs. วันนี้ก็จะมาสอนการออกเสียง verb 3 ช่องนะครับ แบบให้เป๊ะเทพๆไปเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะมีเสียงตัวสะกดหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่มักจะพลาดกันครับ อย่างเช่นเสียงตัว ending ของตัว k นะครับ อย่างเช่น drink dang dang ใช่ไหมเคยได้ยินไหม ding dang dang นะครับ แล้วก็มีเสียงควบกล้ำของตัว r นะครับ ไปด้วย ฉะนั้นถ้าเราพูดให้ชัดเนี่ยมันจะต้องเป็น drink, drank, drunk นะครับ ฝรั่งถึงจะฟังรู้เรื่องนะครับ ถ้าเราออกเสียงไม่ครบเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาในการเรียนรู้ของคุณครับ วันนี้ผมจะมา lay down นะครับ basic การออกเสียง verb 3 ช่องแบบง่ายๆนะครับ พร้อมนักเรียนสาธิตตัวอย่างผมนะครับ ก็ขอไปพบกับคุณฟ้า Rapper Doll นักเขียนเพลงของเราได้เลยครับ Eat, ate, eaten.
Eat, ate, eaten.
Very good. Drink, drank, drunk.
Drink, drank, drunk.
Perfect. Drink, drank, drunk.
Drink, drank, drunk.
Good job. คราวนี้เสียงตัว R นะครับเสียงตัว R ผมอยากจะแชร์เทคนิคนิดนึงนะฮะสมมุติว่าเราจะพูดเสียงตัว R นะให้เรานึกถึงวอแหวน แต่ไม่ต้องออกเสียงวอแหวนนะ เราจะ drank เห็นปะปากมันจะเป็นรูปกลมๆ เหมือนวอแหวน อย่างเช่นคำว่า room เห็นไหมเราพูดเป็นรอเรือก็จริง แต่ว่าปากเราเป็นวอแหวน แล้วเราตัดการสั่นของลิ้นแบบออกเราแค่แบบ room drink
Room.
ใช่ drink ถูกต้องครับ
Drink.
drank
Drink. Drank.
Drunk.
Drunk.
ถูกต้องครับ100%ละเหมือนฝรั่งเลยครับ เยี่ยมครับ โอเค One more time. Drink, drank,
Drink.
drunk.
Drink, drank, drunk.
เก่งมากครับ โอเค อันนี้นะจำได้ไหมเสียงตัว V เราสามารถโกงได้ด้วยเสียงฟอฟันนะ แต่ว่าถ้าเรานึกถึงนะเสียงผึ้งอ่ะใช่ไหม give give
Give.
ใช่ครับ give
Give.
ใช่ครับ give, gave, given.
Gave.
Given นะฮะ
Given.
ใช่ครับ ใช่ อันนี้เราจะหนักที่พยางค์แรกนะครับ given.
Given.
ดีครับ รอบแรกนะครับ give, gave, given.
Give นะ Give.
<laughs> It's okay.
Give,
Gave.
gave,
อืม
given.
ดีมากครับ Give, gave, given.
Give, gave, given.
อีกรอบครับ Give, gave, given.
Give, gave, given.
ดีมากครับ ถูกต้อง100%เลยนะครับ เยี่ยมมากครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ จะได้แบบ
ใช้ในอาชีพ
สำเนียง
rapping <laughs> มันหนีไม่พ้นเนาะเรื่องการใช้คำภาษาอังกฤษในอาชีพแรปเปอร์หนีไม่พ้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ต้องมีแหละ
โอเค อันนี้จะมีความยากนะครับ ตัว L เนี่ยการเสียงควบตัว L เนี่ยจะยากตรงจะมีความยากของการควบ อย่างเช่น เรานึกถึงคำว่าพละใช่ป่ะพละศึกษาใช่ไหมพละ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 ใช่ไหมเรานึกถึงคำว่าอะไรเพลงเพลงเพลง
ละ เพลง
ใช่ นึกถึงสองคำนี้ก่อน คราวนี้ลองตามผมนะพละพละพละ
พละพละพละ
คราวนี้ลอง fly
Fly,
ถูกต้องครับ flew
flew,
flown
flown.
ใช่ แค่นั้นเองนะครับ ต่อนะครับ โอเคครับ อีกสองครั้งครับ fly, flew, flown.
Fly, flew, flown.
เยี่ยมครับ One more time. Fly, flew, flown.
Fly.
<laughs> Flew.
<laughs> โอเค Fly <laughs> มันพูดสามคำแล้วแบบลิ้นพันนิดนึง โอเค
ช้าๆได้ Fly,
Fly,
flew,
flew,
flown ใช่ครับ
flown.
Flown. Very good. Good นะครับ โอเค อันนี้จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะ fall นะครับ เวลาเรามีเสียงสะกดลอลิงเนี่ยให้นึกถึงคำว่า ul ใช่ป่ะ fall ใช่ป่ะ มันจะแบบเหมือนกับใช่
Fall,
มันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงแบบเสียงตัวสะกดตัว L อะฝรั่งเขาเรียกกัน dark L เสียงมันจะเป็นแบบเสียงแบบ fall
Fall,
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ละเท่านี้เอง fall, fell,
fall,
fallen ครับผม
Fall, fell, fortin.
นะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวผมเอาหอหีบออกให้นะครับ fallen
Fallen,
ใช่ครับ fallen อย่างนี้ก็ได้เนาะอย่างนี้
fallen,
ใช่ อันนี้อ่านง่ายเนาะ fallen เอาหอหีบออกแล้วอ่านง่ายกว่า
fallen,
fallen นะครับ
fallen,
ใช่ fallen
fallen.
ต้องครับ โอเคคำนี้ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะจะครบแล้ว grow อย่าลืมนะตัว r นะครับ เราจะนึกถึงวอแหวนหลบตามด้วยรอเรือนะครับ grow
Glow,
นะฮะ grew
grew,
grown
grown.
ใช่ครับ
Grow,
Grow, grew,
grow, grew, grown.
grown ใช่ครับ โอเค One more time. Grow, grew, grown.
Grow, grew, grown.
เท่านี้เนาะเดี๋ยวอยู่พร้อมแล้วอยู่ก็แรปทีละบรรทัดเนาะจนรู้สึก
ได้
happy แล้วค่อยไปบรรทัดต่อไปนะครับช้าๆได้ครับ
ค่ะ
ชิวๆลองดูครับ
อยากจะ draw drill drawn วาดรูปให้เป็นของขวัญ
อือหือ
ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เยี่ยมแล้วครับ
เจอเธอแล้วรู้สึก feel felt
อือหือ
felt
อือหือ
รู้สึกเจอคนในฝัน
ใช่ ก็ตรงเนี้ยสามารถเป็นสองคำก็ได้หรือว่าสามคำก็ได้นะครับ
ค่ะ
ลองซ้อมดูเอาที่อยู่ชอบนะครับ
ได้จบแล้วไม่ find found found ไม่หาที่ไหน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อยากจะชวนเธอไป hang out hang out อันนี้ไม่ต้องตัวทีนะ hang out hang out hang out ไปเที่ยวกันไหม
ใช่ hang out สองรอบก็ได้ hang out hang out ไปเที่ยวกันไหมเพราะมันมี hang out hang out ใช่ไหมมันก็แล้วแต่อยู่นะ ถ้าจะสามก็ได้แต่ไอ้ว่าแบบสองก็มันก็เป็นสี่พยางค์ในตัวละสองรอบ repeat นะครับ เพราะว่าตอนอย่าลืมว่าตอนสอนคลิปเนี่ยมันก็จะบอกว่าที่ไม่มี repeat สามครั้งก็คือให้จำแค่ว่ามันมีแค่สองรูปจำแค่สองรูปพอนะครับ
อืม แต่ตรง hang out อะอาจจะขอเป็นสามเพราะพอมันลงโฟเรารู้สึกมันเท่
ได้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 
<laughs> มันไม่ได้ยากเท่าไหร่
that's totally fine. Yeah, that's good.
โอเคค่ะ hang out hang out hang out ไปเที่ยวกันไหม
Drive.
Drive,
อือหือ
drove, drive, drove,
อือหือ
driven
อือหือ
driven
ใช่ครับ
ขับรถมาจอดหน้าบ้าน drive, drove, driven
อืม
ขับรถมาจอดหน้าบ้าน forgive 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 forgiven
อ่าฮะ
โปรดให้อภัยที่ทำพลาด
เยี่ยมครับดีละคราวเนี้ยอยากจะให้เสริมตรงเนี้ยออกเสียงชัดแล้ว แต่ขอให้เสริม stressing นะ มันจะเป็นททาททาททาทททา forgive ททา
Forgive, forgive,
forgave
forgive,
ททาท
forgive,
forgiven
forgiven,
ใช่
forgive,
จะต้องเป็นสระอีนะ forgiven
forgiven.
ใช่ครับนะ จะมีสระเอแค่ตัวเดียวคือ forgave นะครับ forgave
Forgive, forgive, forgiven.
เยี่ยมครับนะฮะ
โปรดให้อภัยที่ทำพลาด เดี๋ยวพาไป eat, eat, ate, eaten ของอร่อยถึงในบ้าน
ถูกต้องครับ เยี่ยมครับ
เดี๋ยวพาไป eat, ate, eaten, eaten ของอร่อยถึงในบ้าน
อือฮึครับ Drink, drank, drunk.
Drink drink drank drunk
อือฮึ
ดื่มน้ำให้ใจเย็นหน่อยเหอะ
Give, gave, given.
Give, gave, given.
ใช่ อันนี้นะ give, gave สระเอนะครับ gave ใช่สระอีอันแรกนะครับสระเอตัวที่สองแล้วก็กลับมาสระอีอีกรอบ
ค่ะ
give, gave, given.
Give, gave, given.
เยี่ยมครับ perfect เลยครับ
ถึง drink drank drunk ดื่มน้ำให้ใจเย็นหน่อยเหอะ แต่พอเป็นเธอทำอะไรก็น่ารัก อยากจ้างเครื่องบิน fly flew flown บินไปตกที่บ้านนัก
เยี่ยมครับ fly, flew, flown นะครับ
อยากจ้างเครื่องบิน fly flew flown บินไปตกที่บ้านนัก
อือฮึเยี่ยมครับ
เออเนื้อเพลงจ้างเครื่องบิน fly flew
แล้วก็ grow, grew คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งน่ารัก
อ๋อ
<laughs> ไอจำได้เห็นป่ะมันเจ๋งเว้ย มันเจ๋งขนาดไอฟังแค่เนี่ยไอเอาเนื้อมาอ่านแบบละเอียดครั้งแรกไอยังจำได้เลย ฉะนั้นมัน work มัน
ค่ะ
work มัน work มัน work มัน work ของดีของดี
For fail fortune ถ้า
fall, fell, fallen.
fail ล้มลงมีตักให้นั่งพัก
เยี่ยมครับ คราวนี้ผมจะเสริมเทคนิคให้มันง่ายขึ้นนะครับ ลองสังเกตลิ้นผมนะ fall
Fall
เยี่ยมครับ แค่นี้เอง fallen
fallen fallen
fell
fell.
ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นตัว L อ่ะ เราก็แค่เอาลิ้นไปแตะที่ปลายฟันนะครับ หลังฟันนะครับหลังฟันบน fall นะครับ มันก็จะเป็น
อืม
L ที่เหมือนฝรั่งเป๊ะๆนะครับ ตัวสะกดตัว L ซึ่งมันแปลกเพราะมันไม่มีในภาษาไทยเห็นไหมมันจะ difficult แค่ไม่กี่ตัว ฉะนั้นในเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีแค่ตัวอักษรแค่ไม่กี่ตัวที่ถ้าแก้ปุ๊บมันเปลี่ยนสำเนียงไปตลอดชีวิตเลย มันเจ๋งมากในเรื่องของ pronunciation เทคนิคง่ายๆ พวกนี้นะครับ มันประยุกต์กันได้ไม่ยากนะครับโอ้ยได้คอนเทนต์มาลงเพจดีใจจัง
ค่ะ <laughs> ดีดีมากเลยแล้วคำสุดท้าย
ใช่
คนอะไรยิ่ง glow grew grown ยิ่งเติบโตยิ่งน่ารัก
ใช่ครับ grow, grew, grown นะครับ
คนอะไรยิ่ง grow grew grown ยิ่งเติบโตยิ่งน่ารัก
ใช่ครับคราวนี้เรามาดูเดี๋ยวผมจะแชร์ให้นะครับ เราเจอคำใหม่ๆ ในภาษาในชีวิตประจำวันอ่ะแล้วอยากรู้นะครับ
ค่ะ
ว่ามันออกเสียงยังไงนะเราใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะฮะ
อืม
มันจะสมมุติผมเอาอย่างเงี้ยคำว่าใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ ตรงเนี้ยมันคือสระโอเห็นปะ
ค่ะ
O แล้วมีขีดข้างบนก็คือสระโอนั่นก็คือ grow ใช่ไหมครับ แต่ว่า O ของฝรั่งเนี่ยมันจะมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด
grow
O เห็นไหม O
grow
ใช่ ถ้าสมมติผมพิมพ์ ใช่ไหม grew อันนี้ไม่ออกแต่ว่า
Grew.
ใช่แต่ถ้าสมมุติในนี้ไม่มีก็ใส่ dictionary.com ได้ หรือว่าใส่แค่คำว่า how to pronounce
อ๋อ อันนี้ที่เวลามันมีแปลแล้วออกเสียงให้ใช่ไหมคะ
แค่นี้เอง ใช่ครับ Google มันจะแบบ
ใช่ฟ้าก็จะเข้าไปฟังอันเนี้ยแหละ
ใช่ Google มันจะจัดให้ครับผม
ใช่
grew นะฮะเดี๋ยวลอง dictionary.com เพราะว่าถ้าใช้เป็นในแอปอะในแอปพลิเคชันของ Google Translate มันจะออกมาให้ครบเลยนะครับคำมันจะครบ
ค่ะ
แต่ว่าใน Google เนี่ยบางทีมันตกพวกช่องสามไปบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะขึ้นให้ครับ
อืม
grew เห็นปะเป็นสระอู grew
รู
ใช่ฉะนั้นตัดวอแหวนก็ได้นะสระคือแบบแล้วแต่เราอ่ะ
รู
คือถ้าเราออกแล้วตัดวอแหวนออกแล้วมันเหมือนเราก็เอาแบบตัดวอแหวน แต่ละคนอ่ะสายตากับการออกเสียงอ่ะมัน react ไม่เหมือนกัน บางคนใส่วอแหวนแล้วเหมือนฝรั่ง บางคนใส่วอแหวนแล้วไม่เหมือน ใช่ไหมแต่ถ้าเอาง่ายๆก็ grew <laughs> นะครับ
รู
ใช่ แต่สำคัญที่ตัว r เนี่ยเราต้องทำปากให้เป็นแบบตัวกลมๆนะครับ เล็กๆ กลมๆ แบบนี้ grew
รู
ใช่ครับ แต่ว่าเสียงตัว r นะ grew grew
รู
ถูกต้องครับ เยี่ยมครับ โอเค อ่ะ ขอท่อนนี้อีกรอบเดียวนะ ได้ละ แล้วก็วันนี้ก็เท่านี้ <laughs> เยี่ยมกำลังดีเนาะ1 ชั่วโมง
ใช่
tutorial นะครับ
คนอะไรยิ่ง grow grew grown ยิ่งเติบโตยิ่งน่ารัก
ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปล กับ English มันมัน English มันมันกับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า